สวัสดีครับวันนี้มาเล่นมินิกล มีดแทงทะลุแบงก์กับการ์ดนะครับ ผมก็เอามีดใส่เข้าไปอย่างนี้ฟึบ อย่างนี้นะครับแล้วผมก็เจาะ มันทะลุ ทะลุเลยนะครับ ทะลุแบงค์500กับแบงค์500กับม่วงกับ การ์ดด้วยนะผมดึงมีดออกฟึบ เป็นรูอยู่เลยฟึบ ผมจะดึง แบงค์กาโม่ออกมาฟึบ แบงค์กาโม่ไม่เป็นรูนะครับ แต่ การ์ด เป็นรูโบเลย โอเคครับ แต่แบงค์กาโม่ไม่เป็นรูแล้วครับ ดีมากเลยนะก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ